สโมสรตะกร้อจังหวัดปทุมธานีพบกับทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดนครปฐมราชนาวี
ไปเยือนนครปฐมนั่นแหละที่เจ้าตัวเล่นจนเจ็บ แล้วสุดท้ายได้กลับมาแต้มเดียวฮะ ได้โอกาสเป็นตัวจริงฮะเสิร์ฟไม่แรงมากกิติพงษ์เปิดได้ฮะปรเมศชงสวยกิติพงษ์กดลูกนี้ เสิร์ฟลูกที่2ปรเมศก็ยังเอาอยู่ฮะทีนี้จ่ายสั้น สิริวัฒน์ ทีนี้เลือกหนักมาแล้วครับเกมเสิร์ฟ นี่ฮะครับยังใช้หน้าขาเปิดขึ้นไม่ได้ฮะ อู้แล้วดูลูกนี้รังสิโรจน์ครับโอ้โห ดูแล้วสิริวัฒน์ชุดที่แล้วได้มา2แต้มหยอดลูกนี้วุฒิชัยยังเปิดได้ รังสิโรจน์ลูกนี้บิดเตะนิดเดียวฮะอีกหนึ่งลูก รังสิโรจน์รับสบายฮะ วุฒิชัยถอยเตะลูกนี้ก็ยังไม่มีปัญหาครับ เสิร์ฟหนักสิริวัฒน์เปิดหลุดไปนิดนึงครับปรเมศยังเอากลับมาได้อู้แล้วดูกิติพงษ์ลูกนี้ อัดหนักปรเมศก็ยังเอาอยู่ฮะอู้แต่ลูกนี้ชงล้นครับมีโอกาส วุฒิชัย เจอบล็อกเต็มเต็มครับ เสิร์ฟลูกนี้ณัฐพลเอาอยู่ฮะ รังสิโรจน์ก็ถือว่าชงสวย โอ้แต่ว่าไปเจอบล็อกกิติพงศ์อีกแล้วครับ เสิร์ฟเอาแค่ข้ามก่อนฮะลูกแรก ลูกนี้ติดบล็อก ปรเมศโอ้ยกะจังหวะไม่ดีครับ ณัฐวุฒิแนวพรหม เสิร์ฟลูกนี้ศิริวัฒน์ก็ยังเปิดได้ แล้วกิติพงศ์ครับนี่นำอยู่ 14-10 เสิร์ฟหนักวุฒิชัยยังเอาอยู่ฮะรังสิโรจน์ยกสูง แล้วไปเจอบล็อกของกิติพงศ์ เสิร์ฟลูกนี้ตรงตัวศิริวัฒน์นะเปิดได้ ปรเมศชงวิ่งไกลนิดหนึ่งฮะ เสิร์ฟลูกนี้ณัฐวุฒิเปิดสบายฮะ รังสิโรจน์ออกหัวเสาวุฒิชัยไม่พลาดครับเนี่ยฮะ เอาแค่ข้ามฮะลูกนี้ศิริวัฒน์ช่วยชง แต่มันชงย้อนนิดนึงฮะกิติพงศ์ ก็ยังเตะได้อยู่ครับ17รังสิโรจน์ยังได้อยู่ วุฒิชัยหยอดมา โอ้สุดท้ายไม่ได้ครับ เลือกหยอดวุฒิชัยเปิดอู้ยากนิดนึงล้นฮะ ปรเมศก็ไม่รอแล้ว เสิร์ฟหนักศิริวัฒน์ก็ยังเอาอยู่ฮะ ปรเมศยกสูง เนี่ยครับ กิติพงศ์ณัฐวุฒิ อัดหนักแล้วก็มา2แต้มครับชุดนี้ เสิร์ฟลูกนี้ณัฐวุฒิรับสบายครับ แล้ววุฒิชัยเจอบล็อกอีกแล้วรังสิโรจน์ต้องเล่นเองแล้วเหยียบลูกนี้ โอ้โหต้องลุ้นนะณัฐวุฒิ กิติพงศ์เปิดหลุดออกหลังนิดนึงฮะปรเมศยังชงกลับไปได้โอ้แต่ว่ากิติพงศ์ใจบุญนะ เสิร์ฟไม่แรงณัฐวุฒิเอาอยู่รังสิโรจน์ชงยัดเข้าตัวแล้วไปเจอบล็อกเหมือนเดิมครับ ศิวัตรเสิร์ฟใส่วุฒิชัยเอาอยู่แล้วครับครับมีโอกาสนครปฐม กดลูกนี้ลอดบล็อกไป อัดหนักปรเมศเอาอยู่ครับ ยกสูง กิติพงศ์กดใส่ตาข่ายครับโอ้โห แล้ว ทางด้านของณัฐวุฒิได้มา3ครับ เอาแต่ว่าสุดท้ายฮะ เสิร์ฟลูกนี้กิติพงศ์ยังเปิดได้ปรเมศยกสูง กิติพงศ์กดเจอบล็อกแต่ไปลงฝั่งของนครปฐมต้องรับให้ได้หมดครับครับวุฒิชัยเปิดได้ รังสิโรจน์ชงสวย ลูกนี้เจอบล็อกณัฐวุฒิยังดักขึ้นมาเทค2วุฒิชัยครับไม่มีทางไปครับ จี้ไปที่อภิรักษ์ก็ยังเอาอยู่ครับพอได้ภูตะวันโอ้โหจังหวะนี้นวัฒน์ เสิร์ฟจี้อภิสิทธิ์ยังเปิดได้ฮะชงสวย เอกสิทธิ์ กดลูกนี้ธนวัฒน์เปิดล้นครับเป็นโอกาสนครปฐมลูกที่2เอกสิทธิ์ไปเจอบล็อกภูตะวันบ้างครับลูกที่2ฮะ เสิร์ฟลูกนี้เอกสิทธิ์ยังเอาได้ฮะ แล้วก็ท่วมบล็อกอีกแล้วครับเนี่ยฮะ สาการเสิร์ฟลูกนี้อภิรักษ์ เหมือนจะล้นสุดท้ายแปรข้ามมา กลายเป็นโอกาสนครปฐมแล้วเตะลูกนี้โดนดักได้ครับ สุดท้ายภูตะวันเตะมา สาการก็ยังเกี่ยวขึ้นมาได้ครับโอ้โห
นครปฐมได้
เสิร์ฟลูกสุดท้ายในชุดนี้จี้ใส่อภิรักษ์เปิด ธนวัฒน์ต้องช่วยชง ภูตะวันลูกนี้ เสิร์ฟหนัก ยังได้อยู่อภิสิทธิ์ชงสูง เอกสิทธิ์เตะออกเหมือนเดิมครับโอ้โห
ปทุมธานีได้แต้ม
กดลูกนี้นี่ฮะธนวัฒน์ช่วยชง ภูตะวันเจอบล็อก หลุดออกหลังไปครับ
ปทุมธานีได้แต้ม
ครับอภิสิทธิ์เปิดได้ยกออกหัวเสานี่ครับเอกสิทธิ์6คะแนนตอนนี้นี่ฮะอภิสิทธิ์เอาอยู่ ชงสูงเอกสิทธิ์ เตะหนีบล็อกสวยฮะ สาการอัดหนักอภิรักษ์ ยากนิดนึงต้องแก้ไขครับเป็นโอกาสของเอกสิทธิ์นะผม เลือกหยอดอภิรักษ์ได้แก้ตัวครับ ที่2เลือกหยอดแล้วก็จบเลยครับ
ปทุมธานีได้แต้ม21-11
นี่คือบทสรุปคู่บิ๊กแมตช์ในวันนี้สุดท้ายเป็นปทุมธานีที่เอาชนะนครปฐมไป2-0 ทีมครับก็ฉีกหนีไปเป็น4คะแนนเดี๋ยวดูสถานการณ์หลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ